ตัดองุ่นเสร็จมาตัดพริกต่อ ตัดหมดเลย เอ้าคนไปไหนหมดแล้ว พริกแดงพริกเหลืองตัดหมดวันนี้ ตั้งแต่ไม่ปล่อยน้ำปุ๋ยเลย ถั่วขี้เล่ขี้เล่ถั่วรุ่นที่สอง ไม่มีน้ำปุ๋ยไม่ปุ๋ยกินนะมันใบห่อหมดเลย
เอาแกก็ปล่อยน้ำอยู่ดีเลย
ปล่อยแต่น้ำแต่ไม่มีปุ๋ย ปลูกถั่วไว้เลยจะไม่ได้กินละ <laughs> ถ้าแกปล่อยแต่น้ำไม่ได้ปล่อยปุ๋ย ปุ๋ยเขาดีปุ๋ยน้ำ ตัดพริกแดง แล้วก็ตัดไอ้ พริก เหลือง ติดกันเลย นี่ พริกแดง แล้วก็มาพริกเหลือง ลูกใหญ่มาก โอ้เยอะอยู่พริกเหลืองเยอะอยู่เนี่ย แล้วก็ ตัดพริกชูก้าพริกยาว พริกเหลือง เขาเรียกพริกชูก้าพริกแดง ฝักยาวๆโอ้แดงเยอะมากเลย2 เหรียญได้นะเนี่ย2 เหรียญได้นะ ไม่ใช่น้อยๆ โอ้โห น่าอร่อยจัง เยอะมาก นี่แหละงานต่อไป เสร็จจากตัดองุ่น มาตัดพริก ถ้าตัดไม่เสร็จก็จะได้ไปตัด องุ่นอีกโอ้โหลูกนี้ใหญ่มากเลย ใหญ่เกือบเท่าแขนเลย คำพาดีเซ็ต ไอ้ปลูกบ้านเรามันก็บ้านเราจะกินหรือเปล่าพริกมันไม่เผ็ด บ้านเรากินพริกเผ็ดเนาะอันนี้หวานหวานออกหวานมากเลย เตรียมตัดก่อน